จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นราชธานีเก่าของไทยมาราว สี่ร้อย กว่าปี ที่นี่จึงเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และอารยธรรม จากในอดีตที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในรูปแบบของโบราณสถาน ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลก โดยเฉพาะวัดวาอารามที่มีอยู่มากมาย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี วันนี้ทางPALANLAขอนำทุกท่าน เดินทางไปท่องเที่ยวยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อไปไหว้พระเก้าวัด พร้อมเที่ยวชมโบราณสถาน ทั้งบริเวณนอกเกาะเมือง และในเกาะเมืองกันในทริปนี้ค่ะ ซึ่งเราจะเดินทางไปตามเส้นทางที่ต่อเนื่องกัน เพื่อความสะดวก และเพื่อที่จะได้ใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าที่สุดในหนึ่งวันอีกด้วย เราจะออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครกันตั้งแต่เช้ามืด เพื่อที่จะได้ไปถึงอยุธยากันในตอนเช้า โดยใช้ถนนสายเอเชีย และเมื่อเข้าเขตอำเภอพระนครศรีอยุธยาแล้ว เราก็จะเจอวงเวียนสามปลื้ม ที่มีเจดีย์ใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลาง ซึ่งถือเป็นแลนด์มาร์คที่แสดงให้เห็นถึงว่าเรามาถึงอยุธยาแล้วค่ะ จากนั้นให้เราเลี้ยวซ้ายมาประมาณหนึ่งกิโลเมตร เพื่อไปไหว้พระกันที่วัดใหญ่ชัยมงคล ซึ่งเป็นวัดแรกของทริปนี้ เมื่อมาถึงเราจะเห็นองค์เจดีย์ชัยมงคลตั้งตระหง่านอย่างยิ่งใหญ่อยู่ภายในวัด องค์เจดีย์นี้เป็นเจดีย์องค์ใหญ่ที่มีความสูงที่สุดในอยุธยา และสันนิษฐานว่าได้รับการปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะครั้งใหญ่ หลังจากทรงรบชนะมังกยอชวา พระมหาอุปราชาของหงสาวดี และยังมีการค้นพบชัยมงคลคาถาที่บรรจุอยู่ภายในอีกด้วยค่ะ เราสามารถเดินขึ้นไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านบน และชมทิวทัศน์ของเมืองอยุธยา ได้จากบริเวณระเบียงโดยรอบองค์เจดีย์ และนอกจากองค์เจดีย์ชัยมงคลแล้ว ภายในวัดก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญอื่นๆอีกด้วย เช่น พระพุทธชัยมงคลที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถ พระนอนที่ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารพระพุทธไสยญาติ และศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลังจากเที่ยวชมวัดใหญ่ชัยมงคลกันเสร็จแล้ว เราจะเดินทางต่อไปราว สอง กิโลเมตร เพื่อไปสักการะองค์พระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของอยุธยากัน โดยเราจะไปกันที่วัดพนัญเชิงวรวิหาร ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองสวนพลูค่ะ วัดพนัญเชิงวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหาร เอกลักษณ์ของวัดแห่งนี้คือ พระพุทธไตรรัตนนายก หรือหลวงพ่อซัมปอกง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย ที่มีขนาดหน้าตักกว้างประมาณ ยี่สิบ เมตร สูงประมาณ สิบเก้า เมตร ถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่แรกสร้างกรุง โดยในทุกๆวันจะมีพุทธศาสนิกชนเข้ามากราบสักการะอย่างไม่ขาดสาย และหลังจากที่เราไหว้พระพุทธไตรรัตนนายกเสร็จแล้ว ก็ยังสามารถสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญอื่นๆภายในวัด เพื่อความเป็นสิริมงคลได้อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปทองคำสามองค์ ในพระอุโบสถ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปโบราณในสมัยสุโขทัย และศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ที่คนนิยมมาไหว้ขอพรเรื่องความรักค่ะ หลังจากการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพนัญเชิงวรวิหารกันเสร็จแล้ว เราจะเดินทางต่อไปอีกประมาณ สี่ กิโลเมตร เพื่อเข้ามาในเขตของเกาะเมือง ซึ่งเป็นที่ตั้งของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ที่เต็มไปด้วยกลุ่มโบราณสถานที่สำคัญหลายแห่ง และวัดที่สามของทริปนี้ เราจะพากันไปที่วัดมหาธาตุค่ะ วัดมหาธาตุตั้งอยู่ภายในเขตอุทยานประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยา เนื่องจากเป็นวัดที่ประดิษฐานพระบรมธาตุใจกลางพระนคร และยังเป็นที่พำนักของสมเด็จพระสังฆราชฝ่ายคามวาสีอีกด้วย วัดแห่งนี้จึงมีสิ่งปลูกสร้างมากมายที่แม้จะถูกทำลายไปในตอนเสียกรุงครั้งที่สอง แต่ก็ยังเห็นเค้าโครงความยิ่งใหญ่ได้จากซากโบราณสถานที่หลงเหลืออยู่อย่างเช่น พระปรางองค์ใหญ่ พระปรางองค์กลาง พระปรางองค์เล็ก และเจดีย์แปดเหลี่ยม และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือ เศียรพระหน้าวิหารเล็ก ที่มีลักษณะเป็นเศียรพระที่ถูกปกคลุมด้วยรากต้นไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งสร้างความอัศจรรย์ใจให้กับผู้ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมากค่ะ วัดแห่งต่อมายังอยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา โดยเราจะเดินทางต่อไปอีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร เพื่อไปยังวัดพระศรีสรรเพชญ์ ที่ตั้งอยู่ในตำบลประตูชัย วัดพระศรีสรรเพชญ์เป็นหนึ่งในโบราณสถานสำคัญ เพราะในอดีตนั้น วัดแห่งนี้มีฐานะเป็นวัดหลวงของกรุงศรีอยุธยา จึงมีความยิ่งใหญ่ที่เทียบได้กับวัดพระศรีรัตนศาสดารามของกรุงเทพมหานคร ภายในบริเวณวัดมีพื้นที่กว้าง รายล้อมด้วยโบราณสถานหลายแบบ แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือ องค์พระเจดีย์ใหญ่ทรงลังกาสามองค์ ที่ทอดตัวเรียงกันจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ประจำของวัดแห่งนี้ค่ะ นอกจากการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดแล้ว เรายังสามารถเดินชมกลุ่มโบราณสถานโดยรอบอย่างเช่น อุโบสถ วิหาร พระพุทธรูปโบราณ และแนวกำแพงเก่า ที่แม้ว่าในปัจจุบันจะมีสภาพเป็นซากปรักหักพัง แต่ก็ยังคงหลงเหลือเค้าโครงที่สะท้อนให้เห็นถึงสถาปัตยกรรม และศิลปกรรมอันยิ่งใหญ่ในอดีตได้เป็นอย่างดีค่ะ จากวัดพระศรีสรรเพชญ์ เราจะเดินต่อมาราว สองร้อย เมตร เพื่อไปยังวิหารพระมงคลบพิตรที่อยู่ใกล้กัน วิหารพระมงคลบพิตรมีฐานะเป็นวัดอารามหลวงที่มีเอกลักษณ์จากวิหารเก่าแก่ ที่ผ่านการทำนุบำรุง และได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นอย่างดีมาหลายยุคหลายสมัย ภายในบริเวณมีทางเดินทอดยาวเข้าสู่วิหารสีขาว ซึ่งเป็นวิหารทรงไทยที่ใช้ศิลปะเก่าแก่ บริเวณด้านหน้าบันสลักลวดลายทางพุทธศาสนาอย่างวิจิตรงดงาม ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระมงคลบพิตร เป็นพระประธาน ซึ่งพระมงคลบพิตรองค์นี้เป็นพระพุทธรูปโบราณองค์ใหญ่ ปางมารวิชัย ที่สร้างขึ้นด้วยศิลปะสุโขทัย ในสมัยสมเด็จพระชัยราชา มีอายุ ห้าร้อย กว่าปี มีความสูงประมาณ สิบสองจุดห้าสี่ เมตร ขนาดหน้าตักกว้าง เก้าจุดห้าห้า เมตร เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวเมืองมาอย่างช้านาน และเป็นอีกหนึ่งวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของอยุธยา ที่เป็นที่นิยมในการไหว้พระขอพร นอกจากนี้ภายในบริเวณยังมีพื้นที่ให้บริการนั่งช้างชมเมืองอีกด้วยค่ะ ซึ่งหากใครพอมีเวลาก็สามารถเปิดประสบการณ์ใหม่ในการชมโบราณสถานจากบนหลังช้างได้นะคะ จากวิหารพระมงคลบพิตร เราจะเดินทางต่อไปยังวัดธรรมิกราช ที่อยู่ห่างไปราว สอง กิโลเมตร วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ติดกับพระราชวังโบราณ ในเขตพื้นที่ของเกาะเมือง สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นก่อนที่จะสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี วัดแห่งนี้เป็นที่รู้จักจากการค้นพบเศียรพระธรรมิกราช ซึ่งนับเป็นเศียรพระพุทธรูปสำริดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และมีความสำคัญมากที่สุดองค์หนึ่งในประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา เมื่อมาถึงวัดแห่งนี้ก็ต้องเข้าไปกราบสักการะองค์พระนอนเก่าแก่ที่ประดิษฐานอยู่ภายในวิหาร และเดินชมโบราณสถานต่างๆ เช่น วิหารเก้าห้อง และเจดีย์ทรงกลม ที่รอบฐานประดับด้วยปูนปั้นรูปสิงห์ล้อม ที่หาชมได้ยาก เพราะส่วนใหญ่ ในสมัยโบราณจะนิยมสร้างเป็นรูปปูนปั้นช้างล้อมมากกว่านั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถแวะสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ประดิษฐานอยู่ภายในบริเวณนี้ได้อีกด้วยค่ะ จากวัดธรรมิกราช เราจะเดินทางไปยังบริเวณเหนือคูเมืองประมาณ หกร้อย เมตร เพื่อไปยังวัดหน้าพระเมรุ หรือวัดหน้าพระเมรุราชิการามวรวิหาร ซึ่งตั้งอยู่บริเวณนอกเกาะเมืองทางทิศเหนือ ตรงข้ามกับพระราชวังหลวง ความพิเศษของวัดหน้าพระเมรุคือ วัดเพียงแห่งเดียวในกรุงศรีอยุธยาที่ไม่ถูกทำลายเมื่อตอนที่เสียกรุงครั้งที่สอง และยังมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ สันนิษฐานกันว่าอาจเป็นเพราะสถานที่ที่พม่าเคยใช้ตั้งทัพเมื่อในอดีต เมื่อมาถึงวัด เราก็ต้องเข้าไปกราบสักการะพระพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่ที่ประดิษฐานภายในพระอุโบสถ เพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนค่ะ หลังจากนั้นสามารถเดินชมความงดงามของสถาปัตยกรรมภายในวัด เช่น บริเวณหน้าบันของพระอุโบสถ ที่แกะสลักเป็นรูปนารายณ์ทรงครุฑและเหล่าเทวดา รวมถึงผนังลูกกรงมหวดเหลี่ยมของวิหาร ที่ใช้ศิลปะอยุธยาตอนต้นค่ะ จากวัดหน้าพระเมรุ เราจะเดินทางต่อไปราว สี่ กิโลเมตร เพื่อไปยังวัดภูเขาทอง ที่ตั้งอยู่ภายในตำบลภูเขาทอง วัดภูเขาทอง เป็นวัดโบราณอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอยุธยา สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระราเมศวร หรือเมื่อราว หกร้อย ปีก่อน เอกลักษณ์ของวัดภูเขาทองคือ เจดีย์องค์ใหญ่สีขาว ที่มีนามว่าเจดีย์ภูเขาทอง ซึ่งมีความสูงประมาณ เก้าสิบ เมตร ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณกลางทุ่ง สามารถมองเห็นได้จากในระยะไกล โดยเราสามารถขึ้นไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณด้านบน และเดินชมทัศนียภาพของท้องทุ่งนา จากบริเวณระเบียงแต่ละชั้นขององค์เจดีย์ได้ นอกจากนี้ยังสามารถแวะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆภายในวัด รวมถึงพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงม้า ที่อยู่บริเวณหน้าวัดได้อีกด้วยค่ะ จากวัดภูเขาทอง เราจะเดินทางต่อไปอีกราว หก กิโลเมตร เพื่อไปยังวัดแห่งที่ เก้า ของทริปนี้ นั่นก็คือ วัดชัยวัฒนาราม ซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ในพื้นที่ของตำบลบ้านป้อม วัดแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญของพระนครศรีอยุธยา ซึ่งปรากฏอยู่ในหลายฉากของละคร และภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ วัดชัยวัฒนาราม เป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาตอนปลาย ที่สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง เพื่ออุทิศผลบุญให้กับพระราชมารดาของพระองค์ และเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะหลังจากทรงรบชนะเขมร ด้วยเหตุนี้สถาปัตยกรรมอันโดดเด่นของวัดจึงมีรูปแบบมาจากปราสาทนครวัดนั่นเอง โดยหลังจากที่เราสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลภายในวัดกันเสร็จแล้ว เราก็สามารถเดินชมโบราณสถานสำคัญต่างๆ เช่น พระปรางศรีรัตนมหาธาตุ เจดีย์ และพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย ที่เรียงรายอยู่ตามแนวระเบียงคด นอกจากนี้หากล่องเรือชมวิวบริเวณนี้ในช่วงใกล้ค่ำ ก็จะได้ชมบรรยากาศวัดชัยวัฒนารามที่งดงามไปอีกแบบหนึ่งด้วยเช่นกันค่ะ และนี่ก็คือทริปไหว้พระและชมโบราณสถานเก้าวัดอยุธยา ที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ สำหรับทริปหน้าเราจะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ